สวัส สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอาของดีมาให้ดูอีกอีกเช่นเคยนะครับ พระที่เห็นท่านอยู่ตรงหน้านี้คือ พระขุนแผน เนื้อผงเคลือบนะครับ เนื้อผงและเคลือบนะครับนะฮะ อ่าเป็นของวัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี สร้างและปลุกเสกนะครับนะฮะ พุทธคุณ ดีทางเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นะครับนะฮะ แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับนะฮะมีโชคมีลาภเจรจาค้าขาย ประสบ ผลสำเร็จนะครับนะฮะ ฮะแต่ว่าต้องพูดดีนะครับเขาว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากนะครับนะฮะ แล้วก็ที่ดีอีกอย่างคือแคล้วคลาด จากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าคงกระพันชาตรีด้วยนะครับนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ลองนะครับ นะครับนะฮะ นะฮะ แต่ว่าผู้ใหญ่ สมัยโบราณเนี่ยท่านก็ท่านท่านบอกไว้ว่าพระจะดีอย่างไรนะครับ นะครับมันมีข้อห้ามอยู่เขามีข้อห้ามอยู่อย่างคือ เวลา ไปมีเรื่องกับใครนะครับ ห้ามด่าแม่นะครับห้ามด่าบิดามารดานะครับ ถ้าด่าแล้วของขลังมันหมดเลยนะครับนะฮะ นะครับอันนี้ผม ผมผมบอกให้เป็นเคล็ดลับนะครับ นะฮะ เสือเสือสิงห์ หรือขุนโจรใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ เขาถือกันเรื่องนี้กันไว้มากนะครับนะฮะ ไอ้เรื่องด่าแม่ด่าพ่อด่าแม่นี่ห้ามเด็ดขาดนะครับ ด่าแล้วของเสื่อมหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ